วันนี้เหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยสำหรับครูครูตื่นเต้นมาก
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เดี๋ยวจะมี performance ด้วย
เฮ้ยจากใครจากครูเหรอ
ท่าเต้นที่กำลังจะเห็นนี้มาจากเพลงอะไร ดูแล้วกดได้เลยนะคะ คืนครู in your area ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คืนครูไปยังวิชา Blackpink ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ครูตื่นเต้นมากเลยครูตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 5มันเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับครู วันนี้เหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยสำหรับครูครูตื่นเต้นมาก
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เดี๋ยวจะมี performance ด้วย
เฮ้ยจากใครจากครูเหรอ
อุ้ยคาดหวังเยอะเลย ครูไม่น่าบอกเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ให้นักเรียนแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ เริ่มจากนักเรียนหนึ่งกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับหนึ่งภาณุวัฒน์ครับ ตอนนี้โสดครับผม
เฮ้ย
เอาเขาบอกให้โปรโมท
ฝากผลงาน
อ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษทีครับลืมตัวไปหน่อย
โอ้ว้าว
ครับก็ผลงานก็ในช่องหนึ่งภาณุวัฒน์เลยครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ทุกช่องทางพิมพ์หนึ่งภาณุวัฒน์เจอหมดเลย
เป็นเมนใครคะ
เมลิซ่าครับ
ครับ สวัสดีครับ zommarie ค่ะ <laughs> ครับหรือค่ะก็ไม่รู้ ก็ผลงานมีเพลงชื่อเพลงว่าแม่งเอ๋ยค่ะ featuring กับมิลลีค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะปล่อยซิงเกิลใหม่อีกเพลงหนึ่ง featuring เหมือนกัน แต่ว่า feat ใครเดี๋ยวเราติดตามค่ะ เย้
แล้วนักเรียนส้มเป็นเมนใครคะ
ทุกคนค่ะ รักทุกคนที่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ ปันค่ะ
โสดเหมือนกันค่ะโสดเหมือนกัน เมนใครคะนักเรียนปัน
เมนโรเซ่ค่ะ
สวัสดีค่ะแฮนนา 4EVE ค่ะ ก็ผลงานปล่อยยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าปล่อยแล้วนะคะ ก็ฝากเพลงด้วยนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ไม่มีอะไรละ
เมนใครคะ
เมนดีซ่าค่ะ
วันนี้นักเรียนมั่นใจไหมคะ
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้นอน
ไม่มั่นใจแต่มั่นหน้าไว้ก่อน
เอ้ยได้วะ
คือจริงๆก็อยากจะขิงนะครับ แต่กลัวอายมากกว่า
รายการนี้เป็นรายการที่คนไม่ค่อยกล้าขิงกันเท่าไหร่เพราะว่ามันมีศักดิ์ศรีแบบความเป็นแฟนคลับค้ำคอเดี๋ยวถ้าขิงมากแล้วตอบไม่ได้อะเฮ้ย
เดี๋ยวมันตุ๊บ
มันไม่ได้ไงเหมือนแบบว่าใช้คำว่าอะไรดีอะก็คือแบบรักน้องชื่นชอบน้องแต่แบบเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะรู้ทุกอย่างขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเคยมาตอนแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็ยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปะ
เฮ้ยแต่ครูรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะเป็นแฟนคลับก็ไม่จำเป็นต้องรู้เป๊ะๆทุกเรื่องเนาะสิ่งสำคัญคือเราชอบเรา enjoy กับผลงานของเขานะคะก็วันนี้เรามาสนุกกันค่ะน้องปันมั่นใจไหม
ไม่ค่อยค่ะจริงๆตอนแรกไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วที่นั่งเนี้ย
เดี๋ยวผ่านข้อแรกอาจจะมั่นใจ
จะมั่นใจเหรอได้ค่ะ
ถ้าตอบได้มันจะมั่นใจคือถ้าตอบไม่ได้จะรู้สึกว่าชิบหายแล้ว
โอเครอดูรอดูรอดู
โอเคงั้นอยากเริ่มที่คำถามไหนก่อนดีคะนักเรียนหนึ่งเลือกเลยค่ะ
เริ่มจากง่ายๆก่อน
Easy Normal Hard Legendary
จะได้ test
ได้ค่ะ
ไปที่ Legendary 1 เลยครับ รอเล่นรอเล่นเอา Easy ครับ Easy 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 ครับ
Easy 1 โอเค
Easy 1 ครับ
Easy ข้อ 1 นะคะ ข้อนี้มี choice นะคะ นักเรียนจับหูไว้เลยค่ะ ชื่อวง Blackpink ก่อนที่จะเดบิวต์มีชื่อว่าอะไร 1. Baby Pink 2. Pink Punk 3. Super Pink 4. Monster Punk ปันค่ะ
เอ
น้องปันค่ะ
พิงพังค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ มือยังอยู่ที่หูอยู่เลยเมื่อกี้ เฮ้ย
ได้แล้วข้อหนึ่ง
อุปสรรคอย่างหนึ่งของการเล่นเกมนี้คือกดไม่ทัน
เออ
เรารู้ได้ไงคะข้อนี้
มันเหมือนคนรู้ใช่ใช่ใช่ค่ะเขาแบบมี member มาหลายคนด้วยตอนแรกแล้วก็เหลือเป็น4คนเป็นแบ็คพิง
เคยเห็น เคยอ่านเจอ ใช่
เหมือนตอนแรกจะมี 9 คนใช่ไหมคะ แล้วก็มีเปลี่ยนมาหลายชื่อเลย
ห้าไม่รู้อ่ะเหมือนแบบ 7แล้วมา 5แล้วเหลือ 4ประมาณนั้น
7 7 อ๋อ 7 เคยชื่อ Baby Monster ด้วยใช่ไหมใช่เคยชื่อ Baby Monster แล้วก็มี
หรอ อันนี้ไม่รู้เลย
TLCF ใช่ไหม
มาย่อมาจากอะไรอ่ะ
ย่อมาจากอะไรนักเรียนหมี
อารมณ์แบบว่าตั้งชื่อลูกแล้วไม่รู้จะเอาชื่ออะไรดีครับก็เลยแบบว่า มันยังก็ตกผลึกไม่ได้ว่าจะเอาชื่ออะไรก็เลยแบบว่า เหมือนพิงพังเนี่ยแบล็คพิงก็อยากได้แบบว่าความที่ให้พิงดูเด่นขึ้นกว่านี้
อ่า
ก็เลยเป็นแบบแบล็คพิงแล้วมันเข้ากับคอนเซ็ปต์ของ
อ่า
character ของตัวสาวด้วย
อ่า
ได้รู้อะไรใหม่ๆก็วันนี้แหละค่ะ
จริง และในข้อนี้นักเรียนปันได้ไปเลยค่ะ50คะแนน
กลับบ้านได้แล้ว
นี่ easy จริงๆใช่ไหมครับ
เลือกข้อต่อไปเลยค่ะนักเรียนปัน
Normal ก็ได้ normal ข้อ2
Normal ข้อ 2 ค่ะ ข้อนี้ไม่มี choice นะคะ เพลงที่มียอดวิวเยอะที่สุดของ Blackpink ใน YouTube คือเพลงอะไร นักเรียนแฮนนาค่ะ
ดูดูดูค่ะ
ถูกต้องค่ะ ดูดูดูเพลงนี้มียอดวิวเท่าไหร่นักเรียนแฮนนารู้ไหมคะ
เฮ้ยต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่ต้องบอกแค่
นี่จำได้ว่าแบบคือมันคือ 1B อ่ะ1 billion ป่ะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะ
ตอนนี้2 billion แล้วค่ะ แล้วก็ในหมวดเพลง K-pop เนี่ย เพลงนี้ขึ้นชาร์ตเป็นอันดับ 2 รองจากกังนัมสไตล์เลยค่ะ ใช่ค่ะ และในข้อนี้นักเรียนแฮนนาได้ไปเลย 100 คะแนนค่ะ
เอาละ
ทำไมฝั่งนี้มันเงียบๆนั่นเดี๋ยวสิ
เรา จะได้คะแนนแล้ว
นักเรียนแฮนนาเลือกข้อต่อไปได้เลยค่ะ
Hard ละกันค่ะ เบอร์3ค่ะ
Hard 3นะคะ เป็นโจทย์จับคู่ค่ะนักเรียนเขียน 1 2 3 4 ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะจับคู่กับ A B C D นะคะ อุ้ยครูขโมยปากกามาครูขอโทษ ครูขอโทษค่ะนักเรียน จงจับคู่อัลบั้มกับชื่อให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์ขึ้นค่ะ
Oh my gosh.
Oh my god.
ไวมากนักเรียนหนึ่งค่ะ
หนึ่ง 1 C ครับ 2 2D 3A 4B มันสลับกันอ่ะ
ผิดค่ะ นักเรียนแฮนนาค่ะ
รู้ตัวเลย
1C 2D 3B 4A
ถูกต้องค่ะ ไวมากไวมาก
มันงง A B
หนูเขียนหนึ่งเป็น
มันงงอ่ะใช่
นักเรียนแฮนนารู้ได้ไงคะ
เพราะว่าอัลบั้มแรกของเขาคือ Square One นะคะ แล้วก็มันคือตัว C อ่ะ คือตอนแรกก็ระหว่าง A กับ C แต่ว่าหนูมั่นใจว่าต้องเป็น C อ่ะ
อ๋อเพราะมันเป็น square เหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วก็ไปข้ามไปตัว B เลย เพราะว่ามีตัวนั้น <laughs> ก็คือแฟนคลับซื้อให้ แล้วก็เลยจำได้ว่ามันคือของ Born Pink
เป็นอัลบั้มล่าสุด
ใช่ แล้วก็ 4 ก็คือ Square Up เป็น A แล้วก็ค่อยมาตัว
เป็น A
D
โอ้ถูกต้องค่ะแล้วนักเรียนคนอื่นจำปกได้ไหมคะเห็นแล้วรู้เลยไหม
สับสนไอ้นี่อยู่อะสับสน A B
ตัว A
จำปกได้แต่สับสนอันนี้ใช่
A B C D อยู่
A กับ C มันมีความแบบหลอกได้อยู่แต่ข้อนี้นักเรียนแฮนนาเก่งมากค่ะได้ไปเลย150คะแนน โอ้สุดยอด
สุดยอด
นักเรียนแฮนนาอยากให้นักเรียนส้มเลือกคำถามบ้างไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเลือกเลยค่ะลูกหนูเลือกเลยลูก
เอา easy ก่อนละกันค่ะ 3 ค่ะ
Easy 3 นะคะเตรียมกดเลยนักเรียนไม่มีช้อยส์ค่ะจับหูไว้เลยค่ะเพลงไอศครีมฟีดกับใคร นักเรียนแฮนนาค่ะ
เซเลน่าโกเมสค่ะ
ถูกต้องค่ะ ไวมากไวมาก ลองให้ฟังได้ไหมคะนักเรียนแฮนนา
ไอศครีม chilling chilling ไอศครีม chilling ประมาณนั้นค่ะ
น่ารักมากเลย
นี่เหรอ performance ที่เราจะได้ดู
ใช่ค่ะนักเรียนครูบอกแล้วว่าไม่ต้องคาดหวังเยอะเพลงนี้นะคะก็ได้ยอดวิว79ล้านใน24ชั่วโมงถือว่าสูงมากๆเลยค่ะและในข้อนี้นักเรียนแฮนนาได้ไปเลย50คะแนนค่ะ ว้าว
เฮ้ย กลับบ้านนะ
ยังเหลือเยอะ
ลาออกนะเรา
ยังเหลือเยอะนักเรียนยังเหลือเยอะโอเคเดี๋ยวเรามาแวะสรุปคะแนนกันก่อนนะคะตอนนี้นักเรียนแฮนนานำอยู่ที่300คะแนนค่ะ
โรงเรียนนี้ ว้า
แม่เจ้า
สุดยอด
ตามมาด้วยนักเรียนปัน50คะแนนค่ะ และนักเรียนส้มกับนักเรียนหนึ่งกำลังตามมาค่ะ
เหมือนเราจะได้หัวหน้าห้องแล้วนะครับ
มีอีกหลายข้อมากนักเรียน
ฮะ
เหมือนเราจะได้หัวหน้าห้องแล้ว
ให้นักเรียนส้มเลือกบ้างดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเราไป Legendary 1เอ้ย
เทสกันสักหน่อย
เลือกมาไม่ได้แปลว่าจะตอบได้นะแต่แค่รู้สึกว่าเออมันต้องไปแตะตรงนั้นบ้างละ
ข้อของพี่อาจจะเป็นข้อยากๆก็ได้มา ข้อนี้ไม่มีช้อยส์ค่ะ
ไม่มีใช้
แต่มีวิดีโอให้ดู จากวิดีโอนี้มีกี่เพลงเพลงอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว วิดีโอขึ้นค่ะ นักเรียนส้มค่ะ มันไวมาก
อุ้ยเรา ก็ไปไวมากแล้วก็ไม่รู้ตัวเองจะตอบได้ไหมอ่ะ น่าจะสัก 4 เพลง มี On the Ground มีลาลิสา มีอะไรอีกวะ มี อ่ะถ้าให้เดานะมีโซโล่แล้วก็มี Flower ค่ะ
Solo Flower ลลิสา On the Ground ถูกต้องค่ะ อุ้ยตอนแรกครูคิดว่าน่าจะต้องวนดูหลายรอบเลยเนี่ยเพราะว่าวิดีโอมันสั้นมาก
เย้
อุ้ยเก่งมากนักเรียน
เย้
นี่ไงข้อยากๆมันอยู่ที่เรานี่ไง
เย้ กลับบ้านได้แล้วเว้ย
สุดยอดนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
ยังคิดข้อแรกเป็นไอศครีมอยู่เลย
เมื่อกี้หันไปมองได้อยู่อย่างนี้แล้วอ่ะพี่ส้มอยู่อย่างนี้แล้ว
มันเหมือนไอศครีมจังวะแบบ
อันนี้ก็เป็นโซโล่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้มีโซโล่เพลงไหนอีกบ้างไหมคะ
มี
จริงก็มีนะของเนี่ยใช่ใช่
มันนี่ แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง
ก่อน
มันนี่ก่อน
ก่อ น
All Eyes on Me มีเพลงที่ เจนนี่เล่นที่โคเชล่า
I like you and me
ใช่
dancing in the moonlight.
โอเคค่ะ และขอแสดงความยินดีกับนักเรียนส้มด้วยนะคะข้อนี้ได้ไป 200 คะแนนค่ะ
มาแล้ ว
เย
ไม่ตื่นอยู่ดี
้ นักเรียนส้มอยากให้นักเรียนหนึ่งเลือกข้อต่อไปไหมคะ
เลือกเลยค่ะ
เผื่อมันจะมาบ้างเนาะ
ใช่เพราะเมื่อกี้เราเลือกเองแล้วเราได้ไง
ใช่ไหมเอ้ย
เออ
แต่ว่าข้อแรกผมเลือกผมไม่ได้เลย
อ่ะ
เราไป200อีกสักทีหนึ่งไหม
อ่ะลองดู
ใช่ไหมเราจะได้แบบว่าอย่างน้อยมีหน้ามีตากับเขาบ้าง
เออ
200 Legendary ครับข้อ2แล้วกันครับ
Legendary ข้อ 2 นะคะ
มาแล้ว
เป็นโจทย์จับคู่ค่ะนักเรียนเขียน
อุ้ย
1 2 3 4 ไว้เลยค่ะ
โอ้ยเกลียดอ่ะ
สมองหนูมันไม่ค่อยได้กับจับคู่
มัน มันแบบมันสับสนอ่ะ
จงจับคู่ภาพกับเพลงให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์ขึ้นค่ะ
แม่จ๋า โอ้
อันนี้ความจำล้วนๆเลย นักเรียนแฮนน่าค่ะ
เขียนซ้ำเขียนซ้ำอ่ะ
โอ้ เขียนซ้ำ
มันทำไงอะ
ปันไปเลย
ทำไมอ่ะ
ปันเหรอ
โอเค นักเรียนปันค่ะ
ใช่หนูเขียนซ้ำอ่ะ
โอ้ย เสียดาย อ่ะ
B C A D ค่ะ
B C A D เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เราก็ตอบ B C A D
นักเรียนปันจำได้หมดเลยเหรอคะ ดู MV บ่อยไหมปกติ
ดูทุกอันเลยค่ะ ปล่อยก็ดูแต่ว่าแบบไม่ได้ดูแบบปั่นวิวหรือว่าแบบ stream ขนาดนั้นแต่ว่าดูทุกอัน
แต่เห็นแล้วปุ๊บจำได้เลย
จำได้1 3 4แต่2ก็คือยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าแบบ
เอาแต่มันมีเหลือ
มันเหลืออันเดียวแต่ว่า1 3 4จำได้
โหเก่งมากนักเรียนปัน และข้อนี้นักเรียนปันได้ไปเลย200คะแนนค่ะ โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
โอ้ตอบกันได้แบบพึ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 บข้อต่อไปนักเรียนปัน
เอา easy ให้หมดเลยก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ easy ข้อ 2 นะคะ ข้อนี้ไม่มี choice ค่ะท่าเต้นที่กำลังจะเห็นนี้มาจากเพลงอะไร ถ้ารู้แล้วสามารถกดได้เลยนะคะ
เฮ้ยเราเป็นสายเต้นนี่
เออเมเต้น
เรามันขาแดนเออ
อ๋อพี่เต้นจะได้เต้นใช่ไหมอ๋อจริงเหรอ
อุ้ย อ๋อ อ๋อ
มันถึงเวลาที่เขาจะได้ shine แล้ว
อุ้ย แต่กี้ตาคือแบบมองจอเลยอะ
นึกกำลังแบบ
เออใช่ไหมเมื่อกี้บอกจอเหมือนกันอ๋อแต่ความจริงอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเต้นต่อหน้าศิลปิน ดูแล้วกดได้เลยนะคะ
โอ๊ย ได้แล้ว
3
โอ้ย this Venom Pink Venom
2 ถูกต้องค่ะ
ทำไมได้ตั้งแต่แบบ
อุ้ยได้ตั้งแต่นี่เลยอ่ะ
สไลด์ตัวเลยวะ ทำไมสไลด์ตัวเลยอะเรามาได้ตรงนี้
เออ
ใช่
ครูซ้อมมาทั้งท่อนเลยนะแต่ครูก็คิดอยู่แล้วแหละว่าเมื่อไหร่ที่
ขอดูสักที
ขออีกรอบได้ไหมครับขออีกรอบได้ไหมครับ
โอเคไหนๆก็ซ้อมมา
หนึ่งสองสาม เอ
This that pink venom this that pink venom this that pink venom get 'em get 'em get 'em straight to you down like straight to you down like
เฮ้ยคุณเป๊ะมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้แหละค่ะ performance ที่ครูพูดถึง โอเคค่ะ Pink Venom นะคะคือซิงเกิลในอัลบั้ม Born Pink และเพลงนี้พิเศษมากๆตรงที่มีเครื่องดนตรีเกาหลีด้วยทุกคนรู้ไหมว่ามันเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ชื่อเหมือนจระเข้จะ
คอกอมุนโก
หุยใช่ค่ะคอมุนโก
เออออกเสียงไม่ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
ครูก็ออกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
ว่า
รอมุนโก
ครับสักอย่างหนึ่ง
ครูคิดว่านะเป็นเครื่องดนตรีที่มีจำนวนตั้งแต่11สายขึ้นไปมาใช้เป็น sound เปิดตัวเพลงนะคะก็จะนำเสนอความเป็นเกาหลีขนานแท้เลยผสมลงไปค่ะและในข้อนี้นักเรียนแฮนน่าได้ไปเลยค่ะ50คะแน
ว้า
น
ทำไมเขากดกันไวจังเลย
นั่นน่ะดิ ไม่เคยทันใครเลยเอาจริงๆ
ไม่โอ้โห
แต่ทริคสมัยครูเป็นนักเรียนนะ
ยังไงครับครู
กดไปก่อนยังไม่ต้องคิด
ไม่ ใช่ตอนครูเป็นนักเรียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอครูต้องคิดก่อนว่าคำตอบคืออะไรอ่ะมันจะกดไม่ทันบางทีเขาใช้ทริคคือกดเลยแล้วค่อยดูซึ่งมันไม่ดี
เพราะมันจะตอบไม่ถูกใช่ไหมครับครู
ใช่เพราะมันจะตอบไม่ถูกใช่ค่ะไปข้อต่อไปกันเลยค่ะนักเรียนแฮนนา
เอา normal ก่อนก็ได้ค่ะ
normal 1 หรือ 3 ดีคะ
3ค่ะ
normal ข้อ 3 นะคะไม่มี choice อีกแล้วค่ะข้อนี้แต่มีเพลงค่ะ
โอ้
ทำนองเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วเพลงขึ้นค่ะ
เอ้ยไม่ทัน
นักเรียน1ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
3
บุมบายาปะ
ถูกต้องค่ะ เย้
ตะเกียไม่ใช่นะคิดอยู่ใช้ทริคเลยสอนปุ๊บใช้ทริคเลย
ต้องเต้นบูมบายาฉลองแล้วค่ะที่ได้คะแนน
เอาแล้วน้องเฮน่าเต้นยังไงนะ
บูมบายะตืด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 เย้เย้
เพลงนี้นะคะเป็น debut single ร่วมแรกร่วม เพลงนี้เป็น debut single แรกร่วมกับเพลง Whistle นะคะโดยอยู่ในอัลบั้มแรกของวงซึ่งก็คือ Square One นั่นเองค่ะ
เย้
พี่หนึ่งช่วยเล่าหน่อยครับว่าไอเพลงนี้มันมีความหมาย
อ่า <laughs> ครับใช่เป็นเพลงเดบิวต์เป็นเพลงแรกเลยที่ได้อะไรนะ Perfect All Q ด้วย ใช่ไหม ใช่ป่าวะ
และในข้อนี้นักเรียนหนึ่งได้ไปเลยค่ะ100 คะแนน เย้สุดยอดค่ะนักเรียนแต่ตอนนี้ทุกคนมีคะแนนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนแฮนน่านำอยู่ที่ 350 คะแนนค่ะ ตามมาติดๆด้วยนักเรียนปัน 250 คะแนนค่ะ และตามมาติดๆด้วยนักเรียนส้ม 200 คะแนนค่ะ และนักเรียนหนึ่ง100 คะแนนค่ะ เย้ เราไปกันต่อเลยนักเรียนหนึ่ง
ผมภูมิใจแล้วฮะ
ข้อไหนดีคะ
เอา Hard 2ครับ
โอ้ข้อนี้สนุกนักเรียน ข้อนี้สนุกเลย
มี performance อีกหรือเปล่า
ข้อนี้ไม่มี choice นะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านเนื้อเพลง แล้วตอบว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวโหเนื้อเพลงภาษาเกาหลีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเพลงภาษาเกาหลีเลย
ภาษาเกาหลีด้วย มาครับ
ชอนซาคัตทึนไฮกึดเทนนางมาคัตทึนบาย
ทำไม่ได้ด้วยอะ
อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย
Kill This Love
เออใช่ใช่ใช่
ท่อนเจนนี่ตอนที่มีหงส์มารวมเป็นหัวใจเจนามันอยากจะมาเป็นนี่น้องไม่
เก่งว่ะ
รอ
ใช่ปะ
ถูกต้องค่ะนักเรียน ไวมาก เฮ้ยครูไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้
อ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ชอนซาคัตทึนไฮกึดเทนนางมาคัตทึนบายแม่บนมีชิวดิทันไฮ
อันนี้มีโน้ตขึ้นมา
อันนี้มันก็ได้อยู่
อ๋อลองไหมคะ
เอาละภาษาไทยซะด้วย อันนี้ชอน
ชอนซา
ชอนซาชอนซาคัดจันไฮเกจันนันนะกจันบายเมบมีจันจันไฮกันเมนะมาเดไพรส์นะมานะมาเดเจสนะมานะ
เอ
เย้
เอ
เย้เนเนเน
เฮ้ย
I'm kicking the door.
เย้
ยอดค่ะนักเรียน
เออ เก่งว่ะ เมื่อกี้นะครับคือผมได้ยินแล้วผมก็ต้องร้องอีกรอบหนึ่งในหัวผมอีกรอบ
และข้อนี้นักเรียนแฮนนาได้ไปเลย 150 คะแนนค่ะ โอเค นักเรียนส้มเลือกคำถามต่อไปไหมคะ
ได้ค่ะ Normal ค่ะ
โอเค ข้อนี้จับคู่อีกแล้วนักเรียน
มา
1 2 3 4 มาเลยค่ะ
ไม่ชอบจับคู่อ่ะ
จงจับคู่ลายเซ็นกับเจ้าของให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้ว โจทย์ขึ้นค่ะ
หืม
มันมีใบ้ๆอยู่นะ นักเรียนแฮนน่าค่ะ
แคเดน
B C A D เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เย้
ต้องมีซีนที่เราแบบเยอะมาก
ก็คือ A นะคะหนูตอบเป็นเอ้ยไม่ใช่เบอร์หนึ่งหนูตอบเป็นเจนี่เพราะว่ามันชัดมากตัว I เป็นหัวใจแล้วก็เป็นตัว E
ตัว E
ใช่ส่วน2ลิซ่านะคะก็คือเป็น C เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนตัว A เป็นตัวดาวใช่เพราะว่าลายเซ็นหนูก็เป็นดาวเหมือนกันเป็นตัว
เป็นดาว
A ใช่ก็เลยเขียนเหมือนกัน3ก็คือจีซูเพราะว่าจำดีได้ว่าโรเซ่มีดอกไม้
อ๋อค่ะ มีดอกไม้เก่งมากเลยค่ะ ลายเซ็นก็มักจะอยู่ใน photo นะคะหรืออยู่ในอัลบั้มต่างๆหรือว่าที่ collab กับโอริโอก็มีนะคะเป็นการ์ดแล้วมีลายเซ็นด้วยและในข้อนี้นักเรียนฮันน่าได้ไปเลย100คะแนนค่ะ ว้าวอู้ไม่มีที่วางแล้วตอนนี้
แล้ววันนี้ผมก็พกโอริโอมาด้วยเอาไม่ใช่
สปอนเซอร์เขา
นักเรียนฮันน่าเลือกข้อต่อไปไหมคะ
อุ้ยอ่ะเอายากสุดเลย200พี่
Legendary ข้อ3นะคะเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วว้าวอันนี้ไม่มี choice
Oh my god
ไม่มี choice
Blackpink มาจัด World Tour ที่ไทยแล้วกี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งจัดที่ไหนถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ว้าว นักเรียนส้มค่ะ
ครั้งแรก Impact 2 Impact 3 สนามศุภ4ราชมัง
ถูกต้องค่ะโอ้โหชิวๆเลยอ่ะ สุดยอดค่ะได้ไปดูมากี่รอบคะ
3ค่ะ1 2 3 4ไม่ได้ดู
ไม่ได้ไปดูที่ราชมัง
ใช่
โอ้สุดยอดนักเรียนส้มคนอื่นได้ไปดูมาไหมคะ
ไปค่ะ
สองอันแรก
ไม่ได้ดู 3 4
สองอันแรก Impact นะ
นักเรียนหนึ่งไปมากี่รอบแล้วคะ
ทุกรอบเลยครับ
อุ้ย
ว้าว
ใช่ใช่
ว้าว
พอดีว่าง
รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะแต่ละรอบ
จริงๆมันก็ให้ feel ที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเพลงของน้องๆก็อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็แฟนคลับของน้องก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราในทุกๆรอบที่ได้อะไรไม่เหมือนกัน
โอ้ค่ะอุ้ยสวยงามมากเลย
ผมภูมิใจแล้วครับที่ผมได้พูดประโยคนี้
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ และในข้อนี้นักเรียนส้มได้ไปเลย200คะแนนค่ะ ว้าวขอบคุณค่ะ
สุดยอด
เน้นเก็บของยาก
อุ๊ย
รอบนี้ไม่มีตอบไม่ได้เลยนะตอบได้หมดเลยอะและข้อสุดท้ายแล้วค่ะจะเป็นของใคร
ชีวิตเลย
Hard 1จับคู่อีกแล้วค่ะ
โอ๊ย ไม่ชอบอ่ะ
ข้อนี้แฟนพันธุ์แท้ตอบได้แน่นอน
เชิญฟังแท้ด้วย
จงจับคู่สัตว์เลี้ยงกับเจ้าของให้ถูกต้องถ้าพร้อมแล้วโจทย์ขึ้นค่ะ
โอ้เออฮัลโหลฮัลโหลกวนสมาธิก่อนกวนสมาธิก่อน อ่า อ่า นั่นไง
นักเรียนปันค่ะ
DBCA
DBCA เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ไวมาก
ผมรบกวนสมาธิเขาไม่ได้เลย
รู้จักทุกตัวเลยไหมคะ
แฮงค์
หมายถึงเมามากินมาแฮงคนละแฮง
คือของลิซ่าเขามีหลายตัวมากตัว L สัก L หนึ่งอ่ะแต่หนูไม่รู้ L ไหน
เหรอลีโอ
ลีโออ่ะ
ลีโอ
แฮงลีโอ
แปลว่าน่าจะลีโอ
เมื่อคืนน่าจะดื่มหนัก
ตัว C น่าจะโซจูนะคะ
ตัว C คือดาวกอมค่ะดาวกอม
แล้วก็ B คูใครเอ้ยไม่ใช่
คอควายอ่ะ
คอควายคอควายคอควาย
คูมะ
คูมะใช่คูมะที่แปลว่าหมีนั่นเองค่ะ เป็นของเจนนี่ค่ะ แต่ว่าเจนนี่มีอีกตัวหนึ่งด้วยชื่อไคแต่ว่าน้องเสียไปแล้วค่ะส่วนลิซ่าอันนี้ก็เป็นเพียงแมวหนึ่งตัวของลิซ่าเท่านั้นเพราะเขายังมีอีกตระกูล L มากมาย
จริงๆเขามีหมาด้วยนะ
น้องเลิฟใช่ไหมคะนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเด็กๆเท่านั้นนะคะและข้อนี้น้องปันเก่งมากได้ไปเลย150คะแนนค่ะ เย้
สุดยอด
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะวันนี้คือเก็บครบทุกข้อเลยอ่ะกูภูมิใจในตัวนักเรียนมากค่ะสุดยอดเลยค่ะสุดยอด และสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันก่อนเลยค่ะวันนี้นักเรียนแฮนน่าจบไปที่600คะแนนค่ะ ว้าว
สุดยอดมาก
ส่วนนักเรียนปันกับนักเรียนส้มได้เท่ากันค่ะ400คะแนนค่ะ
ไปเอาคะแนนมาจากไหนกันเยอะแยะ
มาจากกระดาน
รอบนี้รู้สึกคะแนนเยอะมากอ่ะและนักเรียน1 100คะแนนค่ะ
จริงผมเสียสละครับ
สุดยอดเลยนักเรียน
เนี่ยนาทีนี้ผมโม้ได้แล้ว <laughs> ผมเสียสละให้น้องๆเขาได้ต่อ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะนักเรียน
สนุกครับสนุกครับเหมือนแข่งแฟนพันธุ์แท้เลยครับ
นักเรียนส้มรู้สึก
สนุกดีค่ะแล้วก็จุดอ่อนก็คือยังคงเป็น อยู่อ่ะช้าแล้ววันนี้เช้าเป็นพิเศษเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับแล้วก็ตื่นเช้า
เพราะว่าตื่นเต้นกับการที่จะมาที่นี่
อาจจะใช่
แน่นอน
ตื่นเต้นจะได้เจอแบบแฮนน่ากับปัน ตื่นเต้นกับ performance ของคุณครู
นักเรียนปันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นเพราะจริงๆหนูชอบรายการนี้อยู่แล้วค่ะเราว่าหนูก็แบบตอนหนูดูหนูก็คิดว่าถ้าหนูได้มาออกหนูจะได้มาออกเรื่องอะไรก็ดีใจที่ได้มาออกเรื่องแบล็คพิงค์แต่ว่าก็แบบแอบกลัวๆอยู่เพราะว่าแบบเราก็ไม่ได้แบบติดตามใกล้ชิดมาสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เอ้ยเราก็รู้เยอะอยู่นะ
ตอบได้เยอะนะตอบได้เยอะเลยอ่ะ
ดีใจอ่ะสนุกดี
แล้วนักเรียนแฮนน่าค่ะ
คือตอนที่รายการติดต่อมาเนี่ยแบบไม่กล้ามามากเพราะว่าเรากลัวว่าคู่แข่งต้องแบบ แฟนพันธุ์แท้อะแต่ว่าเราก็เลือกที่จะมาเพราะเราก็อยากพิสูจน์ตัวเอง
แล้วคุณก็ได้พิสูจน์ตัวเองค่ะสุดยอดค่ะวันนี้ทุกคนสุดยอดทุกคนสุดยอด แล้วในฐานะแฟนคลับอยากจะขายวงไหมคะ
ครับก็ จริงๆก็อยากจะบอกว่าที่มาแข่งกันเนี่ยต่อให้ใครได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยก็ไม่ได้บอกว่าเก่งหรือไม่เก่งเท่าไหร่หรอกแต่เพียงแต่ว่ามันก็คือการแสดงออกถึงความรักรูปแบบหนึ่งละกันนะครับแล้วก็จริงๆวง Blackpink ก็ผมว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่ยังไม่มีวงนะครับและอยากจะหาวงที่ตัวเองอยากจะได้เมน Blackpink ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งทางเลือกที่ให้คุณสามารถมีความสุขกับพร้อมกับพวกเขาได้
ก็ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเราคิดว่าวินาทีนี้ไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักชื่อ Blackpink แล้วแหละ
จริง
ก็อาจจะไม่ได้ไม่รู้จะขายยังไงแต่เอาเป็นว่าเปิดใจฟังดูค่ะเพราะเพลงเขาดีขึ้นเรื่อยๆ
น่าจะเหมือนกับทุกคนค่ะก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักวง Blackpink อยู่แล้วค่ะก็ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ใช่ก็ขอ ไม่รู้จะพูดอะไรอีกอะ
เต้นแสดงความรักก็ได้ค่ะ
This that pink this that get 'em get 'em get 'em ประมาณนั้นค่ะ
กูเล่าเข้าเรื่องเต้นอย่างเดียวเลย นักเรียนแฮนนาค่ะ
หนูเหรอ
คนนี้น่าจะมีอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำปะ
มาเป็นเพลงเปล่าแค่อยากจะบอกว่าแบบคือ Blackpink อ่ะมาถึงจุดที่แบบเขาขายได้ตัวเขาเองแล้วเขาเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็ทุกคนก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่แบบเงาๆเซ็งๆไม่มีอะไรจะทำหรือว่าอยากเลือกที่จะติ่ง Blackpink ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ให้ทุกคนลองไปติ่งดูค่ะสนุกแน่ค่ะ
สุดยอดค่ะ และสุดท้ายนี้มีใครอยากออกมาเต้นกับครูไหมคะปิดคลิป
หนูให้หัวหน้าห้องที่เขายอมเสียสละคะแนนให้พวกหนูทั้ง3พี่หนึ่ง
จู่ๆผมไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องหรอนะครับ
ครูซ้อมมานานนะ
แต่ผมไม่ได้ซ้อมเลยนะฮะ
พี่ดูมาเยอะแล้วไงพี่ดูคอนเสิร์ตอะไรมาเยอะพี่ต้อง
คือพี่แค่ดูกันไป ได้
อุ้ย
ผมจะสู้ มันขึ้นยังไงนะครูนะ
I bring the pain like this that pink better this that pink better this that pink get him get him get him
ปืนปืน
don't like oh oh oh
ปืนปืน
don't like ah ah ah
ขอบคุณค่ะขอบคุณกับนักเรียนที่ยอมออกมาตอนแรกครูคิดว่าจะไม่มีใครยอม ก็ขอฝากวง4EVE น้องปันพี่ zommarie พี่หนึ่งภาณุวัฒน์นะคะและช่องวินชี่ช่องยกกำลังนะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย